1 นาที 5 วิ โหมันได้เร็วกว่านี้ดิวะเร็วกว่านี้คิริโตะคุง แล้วตัวมันบั๊กอะไรวะนะทำไมมันลอยอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่ลอยเงี้ยป้อง โห1 นาที 16คือ เป็นอะไรกันเนี่ย มันต้องได้ไวกว่านี้ครับต้องได้ไวกว่านี้ ป่ะ1 นาที 6 วิ โอ้โหแล้วตอนแรกกูทำได้ไงวะนะ58 วิอ้าวไม่ได้อัดไปด้วยนะ ผมลืมอัดไว้อะแม่งเอ้ย แต่ว่าก็น่าจะแจกเซตนี้อยู่นะครับว่า มันโคตรเก่งเลยอะเซตเนี้ย ไปไวมากเลยนะ จัดไปดิผมเพิ่งไปจัดคูณ3มาหมาดๆเลยนะครับเพื่อมาทำคลิปส้นตีนเนี่ย โอ้โห ไปเอาอีกเอาอีกผมว่าไหวผมว่ามันต้องได้อีกสิวะมันต้องได้อีกถ้าผมมีโซอันนั้นนะ Soul of Fire เพิ่มอะผมว่าน่าจะได้ดีกว่านี้เว้ย ว่าน่าจะได้เร็วกว่านี้แน่นอน ดูตัวดิ bug ไป bug มาเนี่ยดูตัว bug อะไรเนี่ยอู้ โอ้โห1 นาที 3 วิโอเคเดี๋ยวรีบก่อนผมว่าไปแจกสูตรก่อนดีกว่าเนาะก่อนแล้วเนี่ยผมทำได้นะ58 วิเลยแต่ว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอใจสำหรับใครหลายๆคนแล้วแหละ1 นาที 3 วิมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะมันต่างแค่ไม่กี่วิอะ มาดิเอาดิ จับไปดิ มาได้เวลาแจกเซตละ เดี๋ยวก็จะอธิบายเรียงตัวเลยนะทุกคนว่าแบบใส่อะไรยังไงนะต้องใส่ของยังไงนะ อันไหนเปลี่ยนได้อันไหนเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเค ไปเข้าเซิร์ฟเร็วๆดิวะโอเคมา เดี๋ยวมาดูตัวก่อนนะครับตัวกับ buff เนาะ ตัวกับ buff เนี่ยผมใส่เป็นตัว Thunder of God นะครับเป็น buff dupe นะ buff duplicate นะครับ duplicator นะทุกคน ให้มันปล่อยมาทีละ2ตัวมันจะปล่อยสูงสุดที่4ตัวแล้วมันจะเก่งมากๆเลยนะ อ่ะต่อไปกีฟีดครับ กีฟีดก็ใส่เป็น duplicate เหมือนกันนะ duplicator นะ ต่อไปเป็นเชนรอนครับผมเชนรอนเนี่ยใส่ Surveillance เลยนะ ต้อง Surveillance นะครับ ตัวโจลูโน่ก็ใส่ dupe นะครับเอามา stun เนาะ stun แล้วตีมันแบบเอาพอ damage ได้นิดหน่อยแต่ตัวนี้ก็เก่งตัวนี้เรียกได้ว่าเอามา damage ได้เลยนะครับตัวนี้ จะเป็นลิงแดงเนาะลิงแดงเนี่ยเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แจกเนาะ ผมมีเต็มคลังเลยแหละ duplicate นะครับต้อง buff นี้นะเพราะมันเป็นตัว buff นะ ต่อไปตัวนี้ จำเป็นต้องมีแหละถ้าจะทำเวลาเนี่ยนะ ต้องใช้ตัวอาคูมาครับหรือว่าตัวเดียโบลนั่นเอง buff Surveillance นะถ้าติดคู่ได้ยิ่งดีนะครับตัวนี้เป็นความลับในการ สู่การก้าวสู่ความเร็วระดับนี้เลยนะ อ่ะ ส่วนใครเนี่ยที่อยากได้ลิงแดงนะครับตามได้ในไลฟ์ผมเลยนะผมจะแปะๆไว้นั่นเนี่ยมีเยอะอยู่นะครับเผื่อมาแจกเนาะต้องเวล100ทุกตัวนะครับแล้วก็ stat เนี่ย เดี๋ยวให้ดู reroll stat นะครับ จะเป็นนี่ตามนี้เลย O บวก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 ให้หมด O บวกหมดเลยนะครับ ผม O บวกทุกตัวเลยนะทุกคน ทุกตัวที่ใช้เลยนะ O บวกหมดเลย นะ ผมเรียกว่าน่าจะจำเป็นสำหรับผมแหละ แล้วก็นิ้วครับ ตัวนี้เน้นลดเวลาการโจมตีแล้วก็ดาบนะ จริงๆมันได้ไวกว่านี้ถ้าเวลามันเหลือ-15อย่างเงี้ยนะ แต่นิ้วผมไม่พอนะครับ กีฟิตกีฟิตเนี่ยเน้น ability นะ ability แล้วก็ระยะได้ก็ดีนะครับ อ่ะเชนรอนเชนรอนก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นนาฬิกาทรายนะ ของผมเรียกว่าไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้นอะแต่ก็โอเคอยู่ ต่อไปโจลูโน่ครับโจลูโน่เน้นความเร็วในการโจมตีเนาะความเร็วในการโจมตีเนี่ยเน้นนาฬิกาทรายเลยนะ15-15ให้ได้ อันนี้ก็ตามนี้ครับ อันนี้เอาตามนี้เลยนะ ระยะกับเวลาเนาะ จริงๆถ้าใส่ ability cooldown ได้ก็ดี อยากได้อยู่ ต่อไปส่วนตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเน้น ลบความเร็วการโจมตี เอ้ย เออ ถูกละ นาฬิกาทรายนะ ผมลองดีไหมปั๊บ จริงๆได้นาฬิกาทรายคล้ายๆกับตัว Thunder of God อะโอ้โห เนี่ยนาฬิกาทรายกับ damage ธรรมดาเนี่ย มันจะจบไวกว่านี้อีกเว้ย เชื่อผม อ่ะ ต่อไป จะเป็นของสวมใส่เนาะ ของสวมใส่เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับในการทำและในการเล่นเนาะ Thunder of God เนี่ย ตัวนี้ผมใส่เป็น The Soul of Thundering Fury นะครับ ตัวนี้ ต้องใส่นะ ต้องใส่ ใครที่ใส่แบบนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะจบไวไหม แต่เดี๋ยวผมลองดูนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน soul ดูนะ เผื่อมันจะเร็วขึ้น ต่อไปไทเดนครับ ไทเดนเนี่ย มาลด Attack Cooldown นะ ส่วนพวกเนี้ยมา Critical นะครับ เพิ่ม damage ต่อไป กีฟีดนะครับ กีฟีดผมใส่ Domain of Love นะ ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนได้ก็คงเป็น Steel Ball ไม่ก็ The Soul of Greed นะ เนี่ย The Soul of Greed ไม่ก็ Steel Ball นะครับ ส่วนผมจะใส่เป็น Domain Love เหมือนเดิม Domain of Love นะ ก็จะมีหอกนะครับ Ability Cooldown นะ เล่นลด Ability Cooldown นะครับ ตามนี้ตามนี้ ต่อไปเป็นเชนรอน เชนรอนเนี่ยใส่ Thundering Fury นะ Thundering Fury นะครับ Trident นะ พวกของลด cooldown ต่างๆนะครับ นี่ก็เพิ่ม damage ขึ้นมานิดหน่อย Sand cooldown ปล่อยเร็ว ผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนไหม อันนี้ ผมลองเปลี่ยนไปอันนี้ดูนะ ผมอุตส่าห์ปั้นโกหังไว้ patch นี้ไม่ได้ใช้ไว้ อ่ะ ลองดู ability cooldown นะ แล้วก็นี่ครับ skill resistance โอเค จัดไป ต่อไปโจลูโน่ โจลูโน่เนี่ยเน้นตีไวนะ จริงๆอ่ะมันถ้าใส่เป็น The Soul of Fire ได้อ่ะ ก็ใส่นะเว้ย ถ้ามีก็ใส่นะครับ จำเป็นมาก The Soul of Fire เนี่ย แต่ว่ามันต้องไปใส่ตัว damage หลักนะ ตัวนี้ก็ใส่ได้ถ้ามีเหลือ ตัวนี้ผมใส่เป็น Thundering Fury นะ Trident นะครับ แล้วก็ Flipper Phoenix Clock Celestial Cloud นะครับ อ่ะต่อไปลิงแดง ลิงแดงถ้าใครมีThe Soul of Fire ก็ใส่นะ ตัวนี้ก็เซตเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เหมือนกับโจลูโน่เกือบทุกอย่าง ต่อไปตัวนี้ damage หลักของเรานะครับ ผมจะใส่เป็น Soul of Fire นะครับ ตัวนี้ Soul of Fire ใส่หมวกดำนะ ปีกนะครับ ลด ability cooldown แล้วก็รองเท้าเป็น Flipper นะครับ เพิ่ม range ลด cost นะ แล้วก็นี่ครับลด cost แล้วก็ attack cooldown แล้วก็เพิ่ม damage นะ ถ้าใส่เป็น attack cooldown ลดได้เยอะๆยิ่งดีนะครับ ตี0วิเนี่ยเห็นไหมตีประมาณ 0.9 วินะครับ attack cooldown เรียกได้ว่าเก่งสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองนะดูหาหมวกดีว่ามันมี attack cooldown ลดไหม ability damage นี่ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ใช่ ไม่มี อันเนี้ย sand cooldown ไม่มี ไม่มี โอเคใส่ไว้เนี้ยถูกละ หมวกยังไม่มีนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยใส่ลักษณะนี้เลย แล้วก็ไปเล่นนะ ได้ 58 วิเว้ย ผมลงครั้งแรกเลยนะ ได้ 58 วิ แม่งเร็วมากแป๊บเดียวอ่ะ ผมบอกเลยแป๊บเดียว ไม่ก็1นาทีนิดๆนะครับ ไม่เกินนี้ ไม่ มันจะไม่เกินเนี้ย ถ้ามันไม่ผิดพลาดอะไรนะ เดี๋ยวผมว่าผมอยากลองเซตอื่นด้วย เดี๋ยวค่อยทำอีกเซตหนึ่งแล้วกัน ผมก็ลองไปเรื่อยๆอ่ะ ผมไปเจอใน Discord มาอะไรเงี้ย ผมก็เอามาลองดูนะ แล้วพอลองได้ผมก็มาแชร์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยใน Discord มันฝรั่งเขาแชร์กันแล้วผมไม่รู้ว่าคนไทยเด็กๆเนี่ย น้องๆเนี่ย ไปหากันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยมาแชร์นะ แล้วก็ถ้าจะอัพนะครับ อัพทีมนะ อัพ3ตัวนะครับ อัพแค่3ตัว อัพเป็น Thunder of Godness นะครับ ตัวนี้ ตัวเชนรอนเนาะ จะเป็น Omega Dragon Lord นะครับ มีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะอาคุมะ หรือว่าเดียบโลของเรานั่นเอง อัพแค่3ตัวนี้นะ 3ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เข้ามาปุ๊บก็ซัดยาวเลยทีนี้ ผมจะลองเล่นให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ มันก็ได้ประมาณ1นาที3วิ1นาที4วิอย่างเงี้ยถ้าไปแบบฟุกๆหน่อยก็58วิครับ ผมลองละ ผมได้จริงแล้ว แคปรูปมาให้ดูแล้วด้วยนะเราดูดิว่ามันจะได้เร็วกว่านี้อีกไหม ผมอยากให้มันเร็วกว่านี้ อยากได้30วิอะไรเงี้ย <laughs> โหยากเกินไปแล้วนะ แต่ว่า The Soul of Fire เนี่ยต้องหาจริงๆนะ พวกโซนะครับจำเป็นมากในการเล่นไม่งั้นนาน นานแน่ๆอันนี้ต้องเปลี่ยนโซดีนะ ถ้าตัว Thunder of Godness อะผมไปเปลี่ยนโซมันใช่ปะผมก็เลยแบบพลาดเลยทีนี้ ยาวเลยทีนี้ ต้องไปใส่ Thundering Fury เท่านั้นแหละทรงเนี้ยนะ ไม่งั้นนี่ไม่น่าได้ครับ หากันมาให้ได้นะ Thundering Fury เนี่ยใครไม่มีนี่เสียดายมากนะครับ ไม่รู้หาจากไหนละ เราก็ยัดเข้าไปได้เปลี่ยนเลย Thundering Fury โอเค เมื่อกี้เราแอบเปลี่ยนของเชนลอนใช่ปะเปลี่ยนแค่หมวกเนาะ ลองเปลี่ยนกลับคืนดิ โอเค น่าจะได้ละ Soul of Greed อ่ะ ลองเปลี่ยนเป็นได้รับของรางวัลเพิ่ม 25% อ่ะ ลองไปเล่นดู น่าจะสบายละทีนี้ โอเคครับทุกคน ก็น่าจะสักเท่านี้แหละนะ ในการฟาร์มในการ ดูของลงนะทุกคนก็ ใครไม่เข้าใจนะครับดูซ้ำนะดูซ้ำบ่อยๆแล้วก็อย่าข้ามนะทุกคนเดี๋ยวผมไปหาหัวแถวตัวนี้ก่อน ขอหาหัวแถวก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเผื่อผมทำได้เร็วกว่านี้นะทุกคน ไปเจอกันครับ
Also an unfinished sketch line that I had to work.